สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ เปิดไพ่ทายดวงให้กับชาววันศุกร์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 สัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้ 1-7 กุมภาพันธ์ 2564 คนที่เกิดวันศุกร์มีเรื่องใดที่ดี มีเรื่องใดที่ต้องเฝ้าระวังบ้าง เดี๋ยวคนวันศุกร์สามารถติดตามรับชมและรับฟังได้เลยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอคนวันศุกร์ช่วยนะคะ ช่วยหน่อยนะ ช่วยช่วยช่วยกดติดตามกด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ใครอยากจะส่งพลังบวก อยากจะส่งกำลังใจให้กันก็สามารถที่จะคอมเมนต์ส่งพลังบวกได้ใต้คลิป คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นเราสามารถฟังประกอบการตัดสินใจ และใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หรือใช้ประกอบการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆและเรื่องสำคัญได้นะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ราคาเริ่มต้น 3 คำถาม 59 บาท สำหรับใครที่ไม่รู้จะถามอะไร 3 คำถาม 59 บาทตอบโจทย์ที่สุด ในกรณีที่ใครจะดูดวงเฉพาะดวงความรักก็ 3 คำถาม 99 บาท แต่ถ้าจะนัดเวลาโทรคุยเนี่ยครึ่งชั่วโมง 259 บาท ถามได้ไม่จำกัดคำถามนะคะสำหรับคนวันศุกร์ประจำสัปดาห์แรกนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเรื่องของ 5 ดาบ 5 ดาบหมายถึงปัญหาและความขัดแย้ง ความขัดแย้งอาจจะหมายถึงพฤติกรรมบางอย่างที่น่าเอือมระอาของตัวคุณเองก็ได้ บางทีคุณทำตัวน่าเบื่อเองหรือเปล่า แล้วคนแบบ ทุกคนเมินหน้าหนีคุณอะไรอย่างเงี้ย ทำไมคุณเป็นคนเรื่องเยอะ หรือทำไมคุณเป็นคนที่ ทำไมแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย มันเป็นนิสัยจุกจิกของคุณด้วยแหละส่วนหนึ่ง แต่อีกกรณีหนึ่งที่น่าห่วงก็คือมันเหมือนว่า ความอยากเอาชนะอะไรบางอย่าง มันอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบคุณเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว หรือเป็นคนที่ทัศนคติไม่ค่อยตรงกับคุณ ที่ผ่านมาเขาอาจจะยอมคุณมาตลอด หรือคุณอาจจะยอมเขามาตลอด แต่ครั้งนี้มันเหมือนว่าคุณก็ไม่ยอมเขา เขาก็ไม่ยอมคุณ แล้วมันเกิดปัญหาว่าเกิดการปะทะคารมซึ่งกันและกัน หรือมันมีการถกเถียงบางประเด็นบางอย่างเกิดขึ้น ประมาณว่าฉันยอมหักไม่ยอมงอนะ เพราะว่าฉันแพ้ไม่เป็น ฉันเป็นคนไม่ยอมใครอะไรแบบนี้ ก็รอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นฝั่งไหน แต่ช่วงนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะต้องพูดจากใจเลยก็คือว่าคนวันศุกร์พยายามพูดให้น้อยที่สุด แล้วพยายามหลีกเลี่ยงจากปัญหา เอาตัวเองออกมาจากความขัดแย้งทั้งหมดทั้งปวง แล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัย การที่เราไม่ได้มีปัญหากับใคร การที่เราไม่ทะเลาะกับใครคือสิ่งที่ดีที่สุด The Fool เนี่ยคือไพ่เบอร์ 0 ไพ่เบอร์0เนี่ย อีกนัยยะหนึ่งก็คือบางทีก็ชิลๆกับชีวิตไม่ต้องไปเครียดการที่เราไปเครียดกับคนอื่นมากมายจนเกินไปท้ายที่สุดตัวเราเองก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นลอยตัวเหนือดราม่าคือสิ่งที่ดีที่สุดถ้าคุณเข้าใจคำว่าลอยตัวเหนือดราม่าหมายถึงว่าใครเขาจะเป็นยังไงเขาจะทะเลาะกันหรืออะไรยังไงปล่อยเขาเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเราไม่ต้องไปออกความคิดเห็นหรือตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องอะไรยังไงเลยดีที่สุด ลันลาของเราไปไม่ต้องไปสนโลกไม่ต้องไปสนใจใครสบายใจที่สุดส่วนในเรื่องของภาระและความรับผิดชอบบางครั้งเราอาจจะถูกเทให้ต้องรับผิดชอบการงานอะไรบางอย่างอยู่คนเดียวเหมือนมีเรื่องเข้ามาให้เรารับผิดชอบแต่มันเหมือนว่าเฮ้ยต้องทำงานเป็นทีมไม่ใช่หรอแต่ทำไมฉันต้องรับอยู่คนเดียวทำไมฉันต้องทำอยู่คนเดียวหรือถูกทิ้งให้เราได้รับผิดชอบอยู่คนเดียวหรือบางเคสบางกรณีในรู้สึกว่าเฮ้ยลงเรือลำเดียวกันแล้วนะแต่ทำไมทุกคนกระโดดหนีตายแล้วท้ายที่สุดฉันถูกทิ้งไว้กลางทางอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีประมาณนั้นเนาะ ไม่ต้องไปคิดมาก มันจะมีคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอยู่ เรื่องงานจริงๆก็ไม่ต้องไปกดดันอะไรมากจนเกินเหตุเพราะว่าอัศวินขี่ม้าถือไม้เท้า6ไม้เท้าเนี่ยหมายถึงความสุขและความสำเร็จมันเป็นความสุขและความสำเร็จที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายมันเหมือนคนวันศุกร์เนี่ยจะผ่านบททดสอบอะไรบางอย่างหรือคุณจะได้โชว์ฝีมือได้แสดงความรู้ความสามารถจนเป็นที่ยอมรับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จอาจจะมาช้าหน่อยแต่ความสำเร็จมาชัวร์แน่นอนใครที่กำลังท้อใครที่กำลังอึดอัดใครที่กำลังเหนื่อยใจพยายามนับ1ให้ถึง100แล้วก็สะกดจิตตัวเองไว้ว่าฉันยังไหวฉันยังได้ฉันยังได้ถ้าคุณผ่านบททดสอบนี้ไปได้คุณจะเป็นที่เคารพนับถือคุณจะเป็นที่ไว้วางใจแล้วเป็นคนที่นับหน้าถือตาทุกคนจะมาร่วมแสดงความยินดีกับคุณชื่นชมในความเก่งของคุณชื่นชมในความสำเร็จของคุณอย่างแน่นอนสำหรับใครที่มีคู่หุ้นส่วน อยากจะทำธุรกิจส่วนตัว สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกคนวันศุกร์ก็คือว่าความที่ว่าเราต้องทำอะไรกับคนที่เคมีตรงกันเท่านั้นใครที่ทัศนคติไม่ตรงกับคนวันศุกร์คนวันศุกร์จะไม่เสียเวลาคบอย่าว่าแต่ทำธุรกิจร่วมกันเลยแค่คบเป็นเพื่อนคนวันศุกร์ก็ไม่เอาดังนั้นจะทำอะไรร่วมกับใครดูซิเขาคิดตรงกับเราไหมเขาทัศนคติตรงกับเราหรือเปล่า เพื่อที่จะไม่เกิดปัญหาและความขัดแย้งขึ้นในภายหลังนะคะอาชีพเกี่ยวกับวงการบันเทิงวงการมายาทุกรูปแบบ The Fool เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์เจ้าสำราญธุรกิจที่เกี่ยวกับสถานบันเทิงวงการมายาช่างแต่งหน้าทำผมเสื้อผ้าคอสตูมมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จหรือใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือการติดต่อมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จและให้ผลดี ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินจริงๆแล้วถามว่าแย่ไหมไม่แย่แต่มันจะมีในเรื่องของบางทีอย่างเงินเข้ามาแล้วแอะหมดอีกแล้วหรอเงินเดือนเข้าแล้วเอาไปใช้จ่ายคือเงินเดือนเข้าปุ๊บค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าบัตรเครดิตค่ารถค่าบ้าน แล้วคนวันศุกร์ก็นั่งถามตัวเองว่าขอโทษนะคะนี่เงินเดือนหรือเงินทอนอะไรประมาณนี้แต่ถามว่าการเงินจะช็อตการเงินจะติดขัดไหมสำหรับสัปดาห์นี้สัปดาห์แรกนี้เรื่องของการเงินสำหรับคนวันศุกร์ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงหรือน่ากังวลเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นความรับผิดชอบของเราอะไรที่จำเป็นจะต้องจ่ายก็บริหารจัดการไปใช้จ่ายตามแผนที่เราวางไว้นั่นแหละดีที่สุด แล้วอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนวันศุกร์ คนที่เป็นหนี้อ่ะอย่าไปงกเราไม่ต้องไปเสียดายหรอกเป็นหนี้ยังไงเราก็ต้องใช้หนี้จะใช้วันนี้ใช้พรุ่งนี้หรือใช้ตอนไหนยังไงเราก็ต้องใช้หนี้ก็ขอให้ตรงต่อเวลารักษาผลประโยชน์ตรงนี้ไว้แล้วมันจะเป็นการสร้างเครดิตและความน่าเชื่อถือให้กับคนวันศุกร์ด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่ดีก็คือจะมีคนชักชวนทำอะไรบางอย่างให้เกิดรายได้เสริมหรือมีคนให้การยอมรับนับถืออะไรบางอย่างแล้วอาจจะส่งผลต่อเรื่องเงินเงินทองทองหรือผลประโยชน์ของคุณในอนาคตหรือมันเป็นประโยชน์ที่ว่าคุณมีประโยชน์กับเขาเขามีประโยชน์กับคุณอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้เช่นกันส่วนในเรื่องของความรัก The Fool เนี่ยคือมนุษย์เจ้าสำราญ มนุษย์เจ้าสำราญหมายถึงว่า ถ้าใครที่ยังเป็นโสดแล้วยังรู้สึกว่ามีความสุขกับความเป็นโสดอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำมีชีวิตที่สุขสบายไม่ต้องมานั่งอึดอัดตามจี้ตามจิกตามง้อตามอะไรยังไงแล้วเราสบายใจมากกว่าให้แนะนำว่าเป็นมนุษย์เจ้าสำราญรักสนุกสนานลันลาทำตามใจตัวเองไปก่อนแล้วไปมุ่งเน้นอยู่ที่ความสำเร็จในเรื่องของการของงานแบบนี้น่าจะดีกว่าส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยใครที่เคมีตรงกันใครที่คิดเห็นตรงกันมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่บางคู่บางคนบางกรณีเนี่ยความคิดเห็นมันคนละอย่างกันแล้วบางคนนะเก็บกดอดทนกับผัวอดทนกับเมียอดทนกับแฟนมามากพอแล้วหรือคนวันศุกร์บางคนเนี่ยค่อนข้างที่จะทนทนทนแล้วก็ทนแต่วันนี้ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วนะแล้วฉันจะไม่ทนแล้วนะเพราะว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่น่าเอือมละอามากถ้าคนวันศุกร์คิดจะไม่ทนแล้วก็มีเกณฑ์จะบ้านแตกหรือตายไม่เผาผีก็เช่นกันสำหรับคนโสดบางคนอันนี้ต้องเตือนอย่างหนึ่งนะช่วงนี้จะมีเสน่ห์แรงอาจจะเจอคนที่ถูกตาต้องใจอาจจะเจอคนที่เรียกว่าเคมีตรงกันแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนเพราะว่ากลัวจะไปเจอคนเจ้าชู้หรือกลัวไปมีคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว6ไม้เท้าเนี่ยขอให้ดูให้ดีใครที่มีความสม่ำเสมอแล้วเสมอต้นเสมอปลายตลอดตลอดค่อยคิดและตัดสินใจเลือกคนคนนั้นอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนคนมีคู่ที่เนื้อหอมหรือเสน่ห์แรงระมัดระวังบ้านจะแตกเพราะความลับรั่วไหลนะจ๊ะ ส่วน ในเรื่องของสุขภาพระมัดระวังมึนๆงงๆเบลอๆจริงๆไม่ได้มีอะไรหรอกสะดุดหกล้มฟกช้ำดำเขียวเท้าพลิกเท้าแพงลื่นหกล้มตกบันไดหรือเท้าพลิกเท้าแพงมันเกี่ยวกับแข้งขาของคุณนี่แหละให้ระมัดระวังเรื่องของแข้งขาให้ดีความซุ่มซ่ามจะเป็นเหตุเดินเตะนั่นชนนี่ทำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวเปล่าๆนะคะส่วนใครที่มีเรื่องของการวางแผนการผ่าตัดหรือการรักษาที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดโดยรวมการผ่าตัดเป็นไปในทิศทางที่ดีส่วนใครเดินทางไกลช่วงนี้ก็อย่าใจร้อนขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะทำบุญปล่อยปลานะคะปล่อยปลาให้ชีวิตให้อิสระอะไรที่สะดุดติดขัดจะคล่องตัวดีขึ้นนะโดยรวมสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีได้รับความรักได้รับความเมตตาได้รับการอุปถัมภ์และได้รับการเคารพนับถือเป็นที่ยอมรับผลงานเป็นที่ประจักษ์แต่สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือเรื่องของอารมณ์และคำพูดเนาะเป็นกำลังใจให้คนวันศุกร์วันนี้ส้มมาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ